อันนี้ซอส
สวัสดีค่ะ พี่น้อง พักเบรกกินข้าวเที่ยงก่อน
เขากินไม่ได้
ว้าด จำสัว
มันเผ็ดมันเผ็ด
แกงเฮ็ดมาแต่ใส่นั่ง
แกงเห็ดมาจากน้ำนิ่งนี่แหละ
มันเผ็ดกินได้บ่
แกงเฮ็ดไอ้นิ่งแกงมาเตี๋ย ตำปลาปิ้งไก่โอ้ย
คือบอกเสียงต่ำโคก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 ขึ้นนี่
พี่น้อง <laughs>
หามือผู้ใดตีสองตีสามเฮ็ดแล้วกินโป๊กเป๊กโป๊กเป๊ก
เออ
อืม
มาเด้อกินข้าวน้ำกัน
ไอบิวตี้
ว่าเอาบิวตี้ก็
อืม
ข้างเทิงอะนะ
อยู่หอหมู่เจ้าบ่
แม่
ว่าอยู่เสียงโคกผู้ใด
มื่ออย่างว่าเห็นแล้วกินน้ำมันก็ของก็เห็นเหมือนนี่
โอ้ยคือเปื้อน บ่รู้ดอกรับตลอด
เอาไม่ใช่แดงไปใส่
เราไปซื้อ
เออบ่เห็น มามาพี่น้องพักเบรกกินข้าวก่อน
ไปซื้อ เราไปซื้อสิบ
เฮ้ย เพิ่มพลัง
เราไปซื้อถุงใส่สุด
ป้าดแกงเฮ็ดนะ
เอากินแม่น้องแน่นเจ้า
ก็แล้วถุงใส่อันห้องกับท่านไหนได้
ข่อยท้องใส่บ่ดีกันยังว่า
ถุงใส่สุด
ข่อยเมื่อฮอดห้องเกือบแม่นเข้าห้องบ่ได้ข่อยหากุญแจห้องบ่เจอ
เออเจ้ายกบอกแบบนี้
แค่ตัวมีสำรองอยู่
<laughs> โทรโทรหาผัวผัวก็บ่รับ
เวลาผมเฮ็ดเวียก
เขาค่าเฮ็ดเวียกอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่มพลังแล้วเราก็จะไปลุยต่อนะจ๊ะคืนนี้เราจะซ้อมใหญ่
แบ่งของกัน
ปิ้งไก่ยั่วๆโอ้กับสมาชิก
มามึงกับสิ่งมาสวยไหม